ครับผมก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่แต่ตกไม่แรงนะครับ ตกฝนปล่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามา ตกกระสูบกันนะครับ ก็ใช้เหยื่อตัวเดิมนะครับ เป็นลิ้นยาว เป็นเหยื่อจีนตัวละห้าสิบบาทนะครับ สายล้วงกระสูบนะครับ น้ำไหลแรงๆ สู้น้ำได้ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้ หลังจากที่น้ำแห้งไปหลายวันนะครับ น้ำไหลเบาๆ เมื่อคืนฝนก็ตกพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็เลยออกมาดู ยังเช้าๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะมีตัวไหมไปครับไป วันนี้ผมลืมเอากล้องติดหน้าอกมานะครับ ก็เลยเอาแบบตั้งมาแทน น้ำฝั่งนี้ไหลไม่ค่อยแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกัน ไปครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ ตรงนี้น้ำมันไหลไม่แรง เหมือนจะยังไม่มีตัวนะครับ กล้องก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ขออนุญาตทำกล้องใหม่ก่อน เดี๋ยวจะล่วงตกน้ำเอา ไปครับข้ามไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นน้ำจะไหลแรงกว่าฝั่งนี้นะครับ สังเกตดูดีๆ จะมีตัวหรือเปล่า ฝนก็ตกโอ้ ถ้าฝนมาแรงบอกเลยว่าเปียก ชุ่มฉ่ำแน่นอนวันนี้ โอ้ฝั่งนี้น้ำไหลแรงครับ ดูนี่ แต่ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับ ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่ง อ่าขากางเกงเปียกหมดเลย โอเค โอ้มีคนมาตกปลากดนะครับเนี่ย โอเคครับ มุมไหนดี มุมนี้แล้วกันเนาะ ขอตั้งกล้องไกลๆหน่อยครับผมพูดอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับเวลาผมพูด อาจจะเบาหน่อย หามุมกล้องก่อนครับผม อ่ะ <coughs> มุมนี้แล้วกันนะครับ ไป โดนแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว gripper ก็ไม่ได้เอามานะครับวันนี้ โอ้เอาขึ้นยังไงล่ะเนี่ย วันนี้ลืมเอา gripper มานะครับ ขออนุญาตยกเลยแล้วกันนะครับผม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ไม่มี gripper ด้วยวันนี้ ใช้ครีมแล้วกัน นี่นะครับ เหยื่อตัวละห้าสิบบาทนะครับ โดยกระสูบเป็นหนึ่งตัว นี่ครับ เหยื่อจีนตัวละห้าสิบบาทนะครับใครสนใจก็สั่งที่ผมได้นะครับผม โดนไปแล้วครับ ครับผมขอถ่ายรูปสวยๆสักรูปก่อนครับ แต้มแรกนะครับ เดี๋ยวเอาปลาไปล่ามก่อนนะครับเดี๋ยวมาตกต่อ มาครับเดี๋ยว ตามหาแต้มที่สองกันต่อนะครับ จะมีไซส์ใหญ่ๆให้เห็นหรือเปล่านะครับวันนี้ ตัวนั้นประมาณครึ่งกิโลนะครับไม่ใหญ่มาก ตัวประมาณครึ่งกิโล อ่าตะขอเบ็ดเนี่ย ตะขอเบ็ดเราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าอันเดิมมันจะไม่แข็งขนาดนี้นะครับอันนี้คือผมเปลี่ยนมาใช้เบอร์ ประมาณเบอร์สิบสี่นะครับตะขอเอ้ยไม่ใช่เบอร์เบอร์สิบนะครับตะขอประมาณเบอร์สิบนะครับ อุ้ยอุ้ยมดกัด น้ำแรงๆนี่ล้วงได้นะครับ ไม่มีแผล เหยื่อไปติดสายใครไม่รู้นะครับที่มันขาดอยู่ใต้น้ำจะดึงก็กลัวมันขาดนะครับ เพราะว่า พี อี ผมมันเส้นเล็กกว่า ที่มันขาดอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดหก นะครับสายของเซนิต ก็ต้องลงไปเอาครับอย่าได้เหยื่อ ที่ผมกล้าลงไปก็คือน้ำมันไม่ลึกนะครับถ้าเป็นหมายอื่นของน้าๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตรงนี้น้ำประมาณเอวนะครับน้ำประมาณเอวไม่ลึกมากนะครับผม ก็เลยกล้าเดินลงไปนะครับถ้าน้ำแรงกว่านี้ผมก็ไม่กล้าเหมือนกันเอาครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าจะมีตัวหรือเปล่า หาแต้มที่สองครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ฝนเริ่มตกแรงแล้วนะครับผมคงต้องหยุดเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันยังไงมันก็ถ่ายไม่ได้อยู่ดี ทั้งโทรศัพท์จะเปียกอีกนะครับ ทั้งตัวผมก็จะเปียกอีกต้องว่าไปไปธุระต่อด้วยนะครับก็เลยแค่มาแวะตกดูเฉยๆนะครับก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับวันนี้ ก็ แต้มเดียวนะครับวันนี้ ปลาผมก็เอาล่ามไว้ตรงนี้ ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ นะครับก็หนึ่งแต้มประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอ ถ่ายรูปสวยๆก่อนแล้วก็จะปล่อยมันไปนะครับ ครับผมนี่นะครับ ผมได้จากด้านล่างนะครับแต่ว่าผมจะปล่อยด้านบน ไปไหมลูก อยากให้มันแข็งแรงก่อนนะครับ ผมถือไปถ่ายรูปนานไปนิดนึง เอ้ย ไปแล้วนะครับ บังคับไปเลยนะครับดันหางไปเลย นะครับผมคลิปนี้ก็คงต้องลานานานักตกปลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ได้มาหนึ่งแต้มครับก็ยังดีที่รอดแห้วนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลานานาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ